หมุดหมายใหม่ของการดูแลสุขภาพภายในสตรี Iconic Women's Health สุขภาพสตรีสุดไอคอนิก เพราะเรื่องภายในสตรีมีความซับซ้อนที่คุณผู้หญิงอย่ามองข้ามทุกปัญหาสามารถนำไปสู่ความสูญเสียคร่าชีวิตคนที่รัก ล่าสุดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดแคมเปญรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงโรคภายในของสตรีนำทีมแพทย์ศูนย์สุขภาพสตรี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เชิญชวนร่วมค้นพบการดูแลสุขภาพภายในสตรีสู่ไอคอนิกใหม่ แถลงบริการทางการแพทย์ และให้ความรู้เรื่องการดูแลและรักษาสุขภาพสตรีครบทุกด้าน ในงาน Iconic Women's Health สุขภาพสตรีสุดไอคอนิก ยกระดับการตรวจป้องกันและรักษาโรคมะเร็งนรีเวชในประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ณ ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สี่ร้อย เตียง
ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยที่เราตั้งทีม Iconic ก็คือเราอยากจะแสดงว่า เนื่องจากตอนนี้เราเปิดโรงพยาบาลใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกผู้ป่วยนอกใหม่ เรามีทีมแพทย์ครบทุกสาขาแม้กระทั่งทั้งทางมะเร็ง มีบุตรยากฝากครรภ์รวมถึง มดลูกหย่อนปัสสาวะหย่อน เรามีทีมแพทย์ครบทุกสาขา สถานที่ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ก็อยากจะเป็นจุดหนึ่งที่ที่สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสตรีเนี่ยเข้าถึง ในราคาที่เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ เห็นอย่างนี้จริงๆเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ก็ตามพระปณิธานขององค์ประธานกรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยก็อยากให้เราประเทศไทยเนี่ยมีโรงพยาบาลที่ดี มีเทคโนโลยีที่ดีเข้าถึงประชาชน โดยเฉพาะระดับกลางหรือระดับล่างนะจริงๆจะเน้นตรงนี้ แน่นอนถ้าคนมีเงินบางทีเขาก็ไปเอกชนกัน ก็เป็นสื่อแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องความรู้เกี่ยวกับโรคนรีเวชในวันนี้ครับในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยแน่นอนที่เราบอกว่าถ้าระยะแรกเนี่ยไม่มีอาการเลยเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำให้ตรวจคัดกรอง แต่ถ้าเริ่มมีอาการเนี่ยแปลว่าเริ่มมีก้อน พวกนี้ก็จะมาด้วยเรื่องเลือดออกผิดปกติทั้งหมด เช่นเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ เลือดออกที่ไม่ใช่ประจำเดือน หรือเลือดออกในวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณแรกสุดนะครับ ถ้าเอาอาการอื่นเนี่ยถือว่าไม่เอาเลย เช่นปวดท้องขาบวมท้องอืดพวกนี้เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายทั้งหมดนะเราอยากเห็นมะเร็งระยะแรกๆดีที่สุดคือไม่มีอาการไปตรวจ นะแต่ถ้าเลือดออกผิดปกติก็รีบมานะครับ
ค่ะก็อย่างที่จะเนาะคือไม่อยากให้ทุกคนเกิดความว่าเสียดายว่าเฮ้ยวันนั้นเราน่าจะแบบตรวจเร็วกว่านี้เนาะเพราะว่าเห็นหลาย ๆ คน เจอเร็วก็รักษาได้ หรือบางคนมาเจอเมื่อสายไปแล้วก็มักจะเสียดายกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่าสำหรับเด็ก ๆ ตอนนี้ได้มีแบบว่าวัคซีนฟรีแล้ว ส่วนเราผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฉีดไม่ได้เนื้อออกไหมเราสามารถฉีดได้เช่นกันเพราะว่าในในตัวเราตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีความเสี่ยงติดเชื้อมาก็ได้เพราะฉะนั้นการการฉีดป้องกันเนี่ยมันป้องกันได้หลายสายพันธุ์แล้วก็ไม่แน่ว่า มันมีสายพันธุ์รุนแรงกับไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะขอคำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจภายในเป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องการตรวจภายในตรวจสุขภาพประจำปีด้วยก็สำคัญเช่นกัน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตไม่ประมาท
ก็เขาบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้ ซึ่งเป็นเป็นหนึ่งในมะเร็งที่รู้สึกว่าโชคดีถ้าหากว่าได้ป้องกันก่อน แล้วก็เรารู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงคือใช้งานเขาทุกวัน ใช้งานเขาเดือนหนึ่งต้องใช้อย่างหนักและอ่ะเดือนหนึ่งต้องครั้งหนึ่งและอย่างหนักเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องดูแลเขาอย่างดีอ่ะอย่างที่อย่างที่หมอเจี๊ยบบอกนะคะหนึ่งวันต่อหนึ่งปีมันไม่มากเกินไปที่จะเอามาป้องกันกับตัวเองกับสุขภาพ แล้วคนรอบข้างจะได้หายห่วงด้วย ก็ถือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่บางคนอายค่ะ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องอายแล้วนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาเจอหลายเคสมากๆเลย เราเนี่ยได้ป้องกันตัวเอง แล้วคุณหมอก็ได้ได้ได้ทำหน้าที่เต็มที่ในการปกในในการแบบว่าดูแลรักษาเราด้วย ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีค่ะ และที่นี่นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของวัคซีนฉีดได้ตั้งแต่ เก้า ขวบนะคะ จนถึง สี่สิบห้า เลยใช่ไหมคะคุณหมอ ก็มาได้ค่ะที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
ก็นอกจากที่พี่คิมมี่บอกไปเนาะว่ามันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้เนี่ย ส่วนใครที่มีความเสี่ยงหรืออะไรก็ตามโรคเนี้ยมันไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมใช่ไหมคะคุณหมอ มันก็สามารถรักษาให้หายได้ ยิ่งเราไปตรวจแล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไรร่างกายเราผิดปกติยังไงเนี่ยค่ะ ยิ่งเรารู้เร็วก็จะยิ่งรักษาหายทันค่ะ
ก็สุดท้ายนี้จริงๆที่จัดงานวันนี้ก็อยากให้ตระหนักถึงมีความรู้เข้าถึงการตรวจ แล้วก็ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในในศูนย์ที่ที่ครบวงจรในเรื่องการดูแลปัญหาของสุภาพสตรี ไม่ว่าจะทางนรีเวชหรือทางสูตินรีเวชกรรมก็ตามนะ
ค่ะ
มีอันเดียวที่ยังไม่ค่อยพร้อมห้องคลอดเปิดปีหน้านะครับ ที่เหลือก็ก็ครบเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ